คุณ
คุณนาตาชา
นี่คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
ผมเพิ่งทำบุญมาเสร็จนะแล้วคุณล่ะ
เหมือนฉันเลยค่ะฉันก็เพิ่งทำบุญมาเหมือนกัน
เหมือนเคยทุกครั้งที่เจอกัน มีความจริงที่ฉันไม่เคยบอก ได้แต่เก็บซ่อนความในใจคนเดียวไว้ทุกวัน รู้ตัวว่าฉันไม่มีสิทธิ์ เลยไม่เคยอยากล้ำข้ามเส้นไป ได้เป็นเพียงแค่เพื่อนคนหนึ่งก็ดี มากเท่าไร
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับผมแค่รู้สึกว่า วันนี้อากาศมันดีมากเท่านั้นเอง
ไม่เนียนเลยนะคะ ไปเรียนมาใหม่นะคะ
ผมยอมรับก็ได้ คือ ผมเห็นว่าคุณน่ารักดี ก็เลยมองเพลินไปหน่อย
แล้ว ตอนนี้คุณทำงานอะไรเหรอคะ
ผมไม่เหมาะกับองค์กรของคุณหรอกครับ อีกอย่าง ผมมีเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าผมอยากทำอะไร
ได้อยู่ตรงนี้ฉันก็พอเข้าใจว่ารักเธอไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็คุ้มที่เธอเฉียดมาใกล้ๆกัน อยากจะขอได้ไหมหยุดเวลานี้ไว้อยู่อย่างนี้ไปนานๆ
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นี่คืองานเลี้ยงเฉพาะนักธุรกิจค่ะ เรามาเพื่อที่จะฉลองความสำเร็จให้กับบุคคลสำคัญในวันนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ว่าที่นายกเทศมนตรี ดรอัศมันไตรพงษ์รัชตะ หรือเดอะบอสค่ะ
ใคร เป็นคนสั่งฆ่าครอบครัวฉัน
เดอะบอส ตัดสมัน
บัคกะบูอินเตอร์